เพื่อนนายเห็นพระจันทร์ตรงนั้นไหมนั่นแหละคือทางกลับบ้านของเราไม่ไม่ใช่ฉันไม่ฉันไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องไปพระจันทร์นะหมายถึงว่าเราต้องเดินตรงไปที่พระจันทร์อยู่อ่ะเราไปทางกลับบ้าน
เห็นแล้วเพื่อน อ่าเราจำทางทิศของพระจันทร์เพื่อที่เราจะเดินกลับบ้าน
อ่า ใช่เวเวลานายหลงทางอ่ะเออนายต้องไปทางที่แบบต้องจำทิศตะวันตกตะวันออกให้ได้ถูกโอเคไหมอ่างั้นตามมา
ที่นายพูดก็มีเหตุผลเพราะงั้นเราจะไปทางนี้กัน
ทางไหน
ทางซ้าย
ไปทำไมทางซ้ายพระจันทร์ทางนี้
พระจันทร์มันต้องหมุนไงเดี๋ยวพระจันทร์มันต้องไปทางซ้ายแน่นอนเพราะเราเรา
โอ้ยไม่หมุนมันใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครอ่ะเออลุงครับ
เออเสียงใครอ่ะเออเอ้ามีเด็กแถวนี้ได้ไงเนี่ย
เออลุงครับเออสวัสดีครับผม
เอ้ยมาทำอะไรดึกๆในป่าเนี่ยฮะ
อ๋อพอดีว่าพวกผมกำลังกลับพอดีว่าผมมาถ่ายพวกสัตว์เป็นอ่ารายงานครูพวกนี้ครับ
เออเอองั้นรีบกลับบ้านด่วนเลยนะ
ทำไมนะแล้วคุณลุงลุงกำลังเลงอะไรอยู่ไม่ยุ่งไม่เห็นนะ
ทำไมครับ
อ๋อลุงกำลังเลี้ยงกวางอะนะกวางมันอันตรายมากเลยรีบกลับบ้านซะ
กวางอันตราย กวางมากินพืชไม่ใช่เหรอเพื่อน
มันอาจจะอยู่เป็นฝูงไงแล้วพอมันอยู่เป็นฝูงแล้วมันอาจจะรุมฆ่าคนหรือเปล่า
ไม่ใช่ กวางมันมันไม่ทำร้ายคนกวางไม่มันมันไม่ทำร้ายคนไม่ใช่เหรอครับ
อาจจะไม่รู้
ฮะใครบอกล่ะรีบกลับไปซะ
ก็ก็ได้วะ
แล้วก็อะไรวะ
เจ๊ฉันว่านะถ้าเราถ่ายรูปนายพรานกำลังล่ากวางเนี่ยฉันว่าเราได้คะแนนเพิ่มแน่นอน
เฮ้ยนายงั้นเราไปไปไปไกลๆดีกว่าถ่ายถ่าย
อ๋อโอเคเราต้องรอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราเราเรา
ได้ได้ได้ โอเคเฮ้ยให้ให้ฉันมีโดรนปะมีโดรนรอดูอะไรอย่างงี้ไหมอ่า
จะกวาง เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะฉันได้เสียงอะไรบางอย่างไม่รู้เหมือน อะไรก็ไม่รู้อ่ะไปเร็วไปเร็วมานี่มานี่
ไม่ไปไปไป
ครับ Official
โอเคฉันวางโดรนละเออเปิดโดรนก่อนโอเครีบผมมา
โดนโดนรุ่น อาร์ ซี เอ็ม
อา ซี เอ็ม ไปเลยลูกพ่อไปจับถ่ายให้คะแนนให้คะแนนลูกช้างไม่ได้โอเคโดนบินแล้วเพื่อนเมื่อกี้ลุงเขาอยู่ไหนฉันลืมแล้วว่าตำแหน่งน่ะทางซ้ายปะ
น่าจะ ตายตรงตรงดวงจันทร์เพื่อนดวงจันทร์
เฮ้ยนั่นไง เราเห็นเราเห็นลุงแล้วลุงเขายังเล็งอยู่เลยเพื่อนเห็นปะ
เออว่ะ
เขาเล็งอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยเขาเพื่อนดีปะเขายิงด้วยเขียเฮ้ย
เออเขายิงด้วยว่ะเขายิงกวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่กวางเหรอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันมันกวางไม่ใช่หรอแต่แต่กวางมันทำไมยืนสองขาวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นั่นก็เห็นเหมือนฉันนี่แหละ เห็นไหมน่ะเข้ามาในป่าแล้ว
เออ เขาเข้าไปแล้ว
ต้องตามไปต้องตามไปต้องตามไปดูต้องตามไปดูเขาไปไหนแล้ววะเขาไปไหนแล้ววะ
เขาไปอยู่ใต้ต้นไม้แล้วปะ
เขาจะเขาจะรอดไหมเนี่ยนั่นไงนั่นไงเห็นแล้ว นั่นไงต้นไม้นั่นไงตรงนั้นแหละ
เอาไงดีแซมมี่เราเราแจ้งตำรวจดีไหม
เขาจะรอดไหมวะเนี่ย เพื่อนฉันเห็นเลือดเขากระฉูดทั้งตัวเลยเฮียจะโดดดีไหมเนี่ย
แจ้งแจ้งตำรวจแล้วเรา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 รีบแจ้งตำรวจแซมมี่
ได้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 เฮ้ยเฮียฉันเหมือนว่าเหมือนกวางมันมันมันจะมองมาทางเรานะหนีแล้ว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 
มัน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 เห็นโดนเราแซมมี่เรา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 
ลงมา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 มาเฮ้ย
เรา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 เอาเอาดิแซมมี่ถ้าเราถ้าเราเดินทางมั่วเราหลงป่าอีกแน่เอาไงดี
เราเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเราต้องกลับทางขวา
เออขวา
เกียร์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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีแล้ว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 
มามามาไปไปยังไงไปแบบนี้แซมมี่แซมมี่ แยกก่อนแยกก่อนเจอกันเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฉันฉันหนีไม่ได้แน่เลยอย่า
แซมมี่
เอ้ยฉันได้กลิ่นเหมือนเหมือนอยู่ในอะไรแคบเลยวะเนี่ยอุ้ยอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยตกใจหัวขาวดำนี่เพื่อนฉันนี่วะ
ฉันฉัน เออเออ ฉันเอง
เชีย
เราอยู่เราอยู่ที่ไหนวะเพื่อน
เออ ไม่รู้เพื่อนตื่นแล้วฉันว่าเหมือนเราโดนจับตัวมานะเพื่อนอุ้ย ทำไมฉันรู้สึกเจ็บตัวหมดเลยวะเนี่ยเหมือนโดนกรงเล็บอุ้ยเคีย
แล้ว ที่ อะไร
จำได้ไหมว่าเราทำไมเรามาถึงอยู่ที่นี่เราโดนไอ้กวางประหลาดจับตัวมาแน่เลยเพื่อน
อะไร โอ้ ใช่เอาไงดีเราเราจะจะเราจะออกจากที่นี่ยังไง
โอ้ยมีไฟมีไฟเดี๋ยวตรงนี้มันเคยมีคนอยู่แน่เลยทำไมมีตะเกียงตรงนี้ร้อนอยู่เลยเนี่ยเราอยู่ในเหมืองอะไรแน่เลยว่ะ
เราจะตะเกียงเลย เหมือนเหมืองเลย
ฉันว่าเราน่าอยู่ห่างไม่ไกลจากที่เราบินโดรนแน่เลยใช่ไหมเพื่อนตรงนั้นมีกล่องด้วยไปแล้วเพื่อนเพื่ออาจจะมีพวกอาวุธหรืออะไรก็ได้เฮ้ยเคีย เงียบเงียบเงียบไม่เห็นความไหม มันกำลังกินอะไรอยู่ไม่รู้น่ะอุ้ยมีกระดูกคนด้วยตรงนั้นเพื่อนเห็นป่ะทางขวาน่ะ
มันไม่มีแค่เตียงเดียวมันมีหลายอันเลยก็ดูค่ะ
นั่นดิ อันนี้มีที่ขุดกับหมวกอะเพื่อน
แซมมี่มันได้ยินเสียงมันได้ยินเสียงเราเปิดกล้อง
โอ้ยโอ้ยมาแล้วโอ้ยดีแล้วเพื่อน
เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่เอาไอ้นี่
ฉันว่าเราต้องขุดหาทางออกเพื่อนเอ้ย เอ้ยไม่มีมีแต่หินเต็มหมดเลยเพื่อนมีแต่หินเต็มหมดเลย
เอาไอ้นี่เพื่อเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่
เอ้ยเอ้ยฉันก็ไม่รู้ว่าเราออกจากที่นี่ยังไงเนี่ย
กับ เอายังไงเอายังไงดีเอายังไง
มันมันตามมันมันมันตามฉันมาแล้ว
อู้
อย่าไปทางตรงนั้นทางตันเพื่อนนั่นมันรัง
เพื่อทางตัน
นั่นมันรังอาหารของมันโอ้ยแย่เลย
เราก็เป็นอาหารของมันปะวะ
ต้องไปตรงไหนวะเนี่ยเออนี่คือทางที่มันมีอยู่จริงอ่ะเดี๋ยวนั้นรอไปก่อนฉันไปดูทางนู้นก่อนมีไฟ
มาจำได้ไงว่าจะแอบตรงนี้ฉันรออยู่เพื่อนฉันรออยู่
ตรง ตรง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 นั้นไม่รู้อ๋อเป็นของเธอเฮ้ย
เร็ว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 กว่านี้เร็วเร็ว
แค่ตรงนี้แอบได้ตรงนี้แอบได้ไปเร็วทางนี้ทางนี้
ได้เหรอ
ฟังนะนายมาแล้วนายต้องมุนนะเพื่อนมาเร็ว
โอ้ย โอเค
มุนมามุนมา
ฉันฉันไม่
โอเคแล้วก็โอโอเคเพราะว่าเดี๋ยวมันตามมันมันจะทุบหินตามเรามาแน่ก็ต้องหาโอ๊ยก็ต้องหาทางออกไปต่อทางไหนทาง
โอเค เราจะไปต่อข้างหน้าฉันว่าข้างหน้า
โอเคเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาเร็วมาเร็ว้
มาแล ว
มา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 นี่มานี่เอานายเอาหินนายเอาหินมาคุณหน่อย
เร็ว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 อ้ากองไฟ
นายเอาหินมาทุบหน่อยนายเอาหินมาคุณไว้ไว้
ดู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 
โอเค โอเคสวย
โอเคเอาเราไปยังไงดีไปยังไงเรา
อุ้ย ตกใจ
จะไปยังไงเพื่อนมันต้องขึ้นข้างบน
เฮ้ยแค่ ในนี้มีแก้ไม่รู้เพื่อนงั้นเราโยกศพดูโอเค เอาขึ้นข้างบนเหรอแล้วไอ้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 กวางไอ้กวางตัวนี้มันจะขึ้นตามเราเป็นปะวะ
โอเค ต้องขึ้นข้างบนเพื่อน คิดว่ามันมีกรงเล็บมันน่าจะเจาะหินเข้านะ
โอเคงั้นเราต้องขึ้นไปก่อนไปเร็วขึ้นมาขึ้นมา
เร็วเร็วเร็ว
อึ๊บ อึ๊บโอเคอึ๊บโอ้ย
ชุบ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
สบายสบายโอ้
อะไรนะเจออะไรอ่ะเฮ้ย เอ้ยไปเถอะฉันต้องไปฝั่งนู้น
สามีเราต้องเหยียบตรงนี้ให้ได้เหยียบตรงนี้ให้ได้เพื่อน
เออโอเค แล้วก็โอเคฮึบโอ้ยสวย มันพยายามขึ้นมามันมันไต่กอนเล็บขึ้นมาแล้วมันไต่กอนเล็บขึ้นมาแล้ว
มันกรงเล็บมันดีนะวะ
โอ้ยกวางภูเขาแม่งหูอะไรวะเนี่ยไปเรื่อยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ ไปเร็วเร็ว
โอ้ โอ้เราจะไม่ออกไปใช่ไหมฮึบ
เราไปเรา เราต้องไปเกาะข้างในได้เพื่อน
ฮึบโอเคเอ้ยมันต้องหล่อนหล่อนหล่อนลงนี่แล้วก็ขึ้นไปรูปตัววายหินรูปตัววายหนึ่งสองสาม
ปุ๊บ ว้า
โอ้ย
ว้าจะไม่จะล่วง
เกือบแล้วอย่าล่วงนะเพื่อนโอเค สวย
โอ้โอเคมันมันตามมามันกำลังหาทางมาอยู่เพื่อน
ฉันว่ามันมันน่าจะไต่กำแพงขึ้นมาได้อยู่นะเฮ้ยใช่ไหมวะเฮ้ย
มันมันกำลังรอจังหวะมันกำลังรอจังหวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไต่กำแพงขึ้นมามันกระโดดโคตรสูงเลยไปเร็ว
เอาดิเอาดิไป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 
ไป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 ปึ๊บโอเคปึ๊บโอ้ย
ชุบชุบชุบ ชุบ
ฉันไม่ชอบเลยลูกช้างอยากจะออกจากที่นี่เฮ้ย
ฉันก็ไม่ชอบทำไมฉัน ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
เฮ้ยเฮ้ยไปดิปึ๊บหนึ่งสองสามชึบโอเค
ชุบ
ลอนลอนลอนลงนิดนึงแล้วก็ปึ๊บ โอเคปึ๊บ
ปุ๊บ
เย้ย
โอเค
เย้ย
ทำไม่เป็นตรงนั้นเลยเหรอ
เออพยายามอยู่ฉันก็ไม่อยากจะมาเท่าไหร่แต่ว่าถ้าไม่มาเราก็ไม่รอดใช่ไหมเพื่อน
โอเคข้างหน้าเพื่อนข้างหน้า
เฮ้ยปึ๊บเย้ยโอเคสวยปึ๊บ
ฟุบ
โอเคโอ้ยฉันนึกว่าฉันจะสไปเดอร์แมนนะเนี่ยโอเคโอ้ยโอ้ย
จบการได้เราไปจับรับจับเสริมไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขุดก่อนขุดก่อนขุดก่อนเฮียเฮียดูนี่ดูนี่ดูนี่ในมือ
ว้าว
มันตามไปแล้วเพื่อนมันตามไปแล้วมันจะกระโดดไปในสามสองหนึ่งไปแล้วไปแล้ว
ว้า จะมีเอาไงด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 ี
โอ้ย โอ้ยโอ้ยฉันล้มโอ้ย
เร็ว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 เพื่อนไม่มีเวลาแล้วอะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย มาตามไปแล้วมาตามไปแล้วอุ้ยนี่มันรูอะไรเต็มหมดเลยเพื่อนมีเพชรด้วยนะ
อะไรอ่ะร้อยพอยต์คือคือคืออะไรวะ
มีเพชรมีทองด้วย ร้อยพอยเราต้องฉันว่านะเราต้องโอ้นี่ไง
เพื่อนอันนี้บอลเพื่อนอันนี้บอล
โอเคมันมันยังไม่มันยังไม่ตามมาเราต้องหาเราต้องสะสมให้ได้หนึ่งร้อยพอยเพื่อเอาลงใส่แท่นนั้นเพื่อประตูจะเปิดเพชรมีค่ายี่สิบทองห้าโอเคงั้นเราต้องหาเพชรโอ้โหไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต้องลองลองหาดูไปเพื่อนไปเร็วรีบขุดก่อนที่มันจะมาก่อนที่มันจะมาเร็วๆมันจะหาทางอยู่
โอเค ทองทองฉันคิดว่าน่าจะขุดเกินได้นะ
เร็วๆช่วยขุดช่วยขุด ขุดขุดเกินได้อยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงโอเคตอนนี้ฉันได้ฉันได้ยี่สิบกว่าแล้วมีไหมข้างหน้า
เอาเพชรเพชร ข้างหน้าไม่น่าข้างหน้าไม่น่ามีนะ อ๋อข้างหน้าฉันเจอเพชรฉันฉันเจอเพชรอันนึง
ใช่ตอนแรกมี โอเคโอเคมันมันมันอยู่ไหนวะเฮ้ยดีนะมันยังไม่มา
นี่เราเอาเราก็ลักลอบไปขายไม่ได้ดิ
ไม่ได้อยู่อย่าบ้าเว้ยแต่เพชรเพชรอยู่ที่ไหนปะ
อยู่ชั้นเม็ดหนึ่ง
โอเคขุดไม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเหล็กหรือหินหรืออะไรอะเร็วๆช่วยขุดเร็วช่วยขุดเร็วเร็ว
ดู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 ฝั่งข้างล่างด้วยข้างล่างมีเพชรซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่า
เฮ้ยยังไงจะเจอเจอแล้วเจอเพชรแล้วเจอเพชรแล้วอุ้ยไหลไปเลยโอ้ยเขียเขีย
สามีสามีสามี
โอ้ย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 แต่ว่าแต่ว่าดีฉัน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 ได้เพชรอยู่
โอ้ไหนรออยู่
สองสี่หก ตอนนี้มีอยู่หกสิบหกสิบโอเค
อ่ะฉันมีมีเม็ดนึงเป็นแปดสิบ
ห้าห้ายี่ห้าหกสิบหกสิบบวกยี่ห้าเป็นแปดสิบห้าแปดสิบห้าบวกฐานอุ้ยไม่พอนายมีทองเหลือไหมหรือเพชร
ฉัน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 มีเพชรอีกเม็ดหนึ่ง
เอามาแปดสิบโอเคนั่นเหลือเฟือเลยฉันใช้แค่สี่เม็ดพอหนึ่งสองสามสี่อ่าสี่สี่สองแปดอ่ายี่สิบครบร้อยพอดีโอเคแปดสิบใส่อีกเออยี่สิบโอเคเรียบร้อยแล้วประตูเปิดแล้วอุ้ย
อ่ะ โอเค
พี่หมายแล้วเพื่อนเราไปต่อไงอ่ะข้างหลังก็
โอ้ ข้างหลังทางตันไม่มีไปต่อ
เพื่อนฉันว่านะมันดักสะพานว่ะเราต้องกลับข้างหลังโอเคข้างหลังก็มีตัวหนึ่ง
มันมีอีกตัวแต่เมื่อไหร่วะ
ไม่รู้เอาไปดิเพื่อน
เอาแหละเอาเอาเราจะมาข้างหน้าเพื่อนแต่ว่าเราต้องซิกแซก
ฉันว่าฉันไม่สุดแกไม่ถูกฮึบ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 
เฮ้ยแกไม่คุกฮึบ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 ฮับฮับฮึบฮึบ
ไปแล้วเพื่อน ตามมาตามมาตามมาแค่
โอเค
เราต้องสะพานสะพานไปเร็วเฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยนายอยู่ระดับนั้นสะพานหนึ่งไปเร็ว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 
โอเคโอเคไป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 
ไปเพื่อนไปเร็ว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 เฮ้ยแค่เฮ้ยเราไม่ทันแน่แค่หนึ่งสองสามบินฮึบ
กูรอดูแต่ไม่ทันเราหล่นมันตายแน่เราตายแน่ อะไรอะไรวะ
โอเคสวยโอ้ยโอเคแค่จะฟังฉันนะเดี๋ยวพอฉันนั้นหนึ่งสองสามอ่ะโอ้ขึ้นไปนู่นแล้วขึ้นไปนู่นมันไกลมากเลยเดี๋ยวพอฉันหนึ่งสามปุ๊บถ้ามันกลับมาใช่ไหมแล้วเราก็เอาแค่พวกขึ้นเหมือนเดิมโอเคปะ
อะไร โอเคเพื่อน
มันก็เหมือนกระทิ้งกับเพื่อนพอนะ
แต่กวางนะ
หนึ่ง สองสามอะไรปุ๊บโอเค
ปุ๊บ ว้าว
สวยโอเคเดี๋ยวมันจะกลับมาเพื่อนไปแล้ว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 
ไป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 
เฮ้ย เฮ้ยแค่มาแล้วจังหวะนี้แหละ
ไป
หนึ่งสองสามปุ๊บโอเค
โอเค
โอเคสวยโอเคไปไปต่อเพื่อนเราต้องข้างหน้าชาวบ้านได้เป็นทางออกไปได้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยโอเคต่อไปตันนานนานมั่งนานมั่ง
โอเค ขาสุดท้าย หนึ่งสองสามว้าว
โอ้โหนำซะเร็วเลยบ้าไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ขอโทษเพื่อนจะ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 กะเวลาไม่ถูกจะกะเวลาไม่ถูก
ดูดูข้างหลังดูข้างหลังนับด้วยไปเร็วไปเร็ว
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่หนึ่งสองสาม
โอ้ย ฮึบโอเคเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปเร็วไปฮึบ
เอ้ากูติดกูติด ว้าว
โอเคเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ตอนนี้สะพานมันโคงเคงแล้วสะพานมันโคงเคง
เฮ้ย เอาเลยเอาเลยไปเร็ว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 
ไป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 
เฮ้ย ตัดตัดเชือกตัดเชือก
โอเคตัดเลยเพื่อน
ไปเร็ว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 ไปเลย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยไปเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเราน่าจะรอดแล้วแหละเฮ้ยเสียงฉันว่ามันตามมานะเพื่อนไปกลับมาเถอะ
โอ้เหนื่อยเลย เหนื่อยมาก ไปไปกลับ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 เลอะเลอะ
เฮ้ย เราเราจะไปเราจะไปแจ้งตำรวจเรื่องศพแล้วก็เรื่องที่นี่มีสัตว์ร้ายดุร้ายด้วยเพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เลอะเลอะ ไอไอสัตว์ประหลาดนั่น
เฮ้ยหาตัวจันดิตัวจันไหน
ดวงจันทร์ดวงจันทร์ดวงจันทร์อยู่ไหนวะเออดวงจันทร์ดวงจันทร์
ตัวจันตัวจันตัวจัน ต้องต้องต้องอยู่ที่สูงก่อนขึ้นมาขึ้นมาอันนี้สูงอันนี้สูงโอเคตัวจันตัวนี้เพื่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ที่สูงที่สูง
นี่มานี่มานี่
ไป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 